เหยื่อวิ่งตรงดีเหยื่อรุ่นใหม่ๆที่ทำลูกหมุนชี้ลงล่างเนี่ยจะทำให้ขึ้นน้ำได้ไวไปหลิวสร้างฟองด้านหลังได้ดี ครับเสียงดีนะ สวัสดีนะแล้วตกปลาสายเหยื่อปลอมทุกท่านครับผมวันนี้ PONG KHAENKON FISHING จะพามา รับชมเหยื่อตกปลาแบรนด์ไทย ที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย อีกหนึ่งท่านครับก็คือแบรนด์ TSF ครับ หรือค่าย Thai Street Fishing ครับ นะครับ คือของน้าตุ้มของเรานี่เอง เหยื่อตัวนี้ก็เป็นเหยื่อ LOGUN แค่ชื่อก็สุดยอดแล้วก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ผมก็ชื่นชอบครับเป็นฝีมือคนไทย ก็เลยจัดมานำมารีวิวครบทุกสีเลย ก็มี สี ม่วงแดงดำ เทาแล้วก็เขียว เดี๋ยวมาเปิดตัวสีดำกันเลยครับผมชอบตัวสีดำเป็นพิเศษเลยเปิดตัวสีดำมาดูกัน ดูแพ็คเกจกล่อง ใส่ดูก่อนครับ ก็สวยงามมาก ครบเลยครับTSF ครับ LOGUN ครับ น้ำหนัก8กรัม ความยาว 3.5 เซน สุดยอดครับตีไกลแน่นอนเหยื่อตัวนี้ ราคาก็125 บาท สนใจก็ไปหาซื้อกันได้ครับ มาเปิดดูด้านในกันเลยนี่ ของเพิ่งมาถึงครับ แม็กยังอยู่เลย สวาบเขาให้ โอ้โห สวยงามครับ เป็นเหยื่อ ตัวเล็กดีครับเหยื่อที่ผมชอบเลยไซส์เล็กๆแบบนี้ ใหญ่กว่า เล็กกว่านิ้วโป้งโหย เกือบเท่านิ้วชี้เลยครับ นี่ เหยื่อ LOGUN นะครับใต้ท้องก็จะเขียนว่า TSF ครับ เนื้อยางนุ่มดีนะ ไม่นุ่มเกินไป ช่วงปีกประกายไฟของ เจ้า LOGUN นี่ ก็จะเป็นกาดไปในตัวในการ การสวะนะครับ เป็นเหยื่อที่สวยมากๆครับ เนื้อยางนุ่มดีครับ กดลงไปเบ็ดเปิดดี ใช้ได้ แต่กดลงไปนี้รู้สึกว่าจะเป็นตะกั่ว ฟิวพันแบบธรรมดานะเพราะว่าเป็นกลมๆใบหลิวให้มา2ใบสวยมากครับโอ้โห2ใบนี้คือกระทบลงเอาตีลงน้ำเนี่ยกระทบลงไปมันจะเหมือนเขียดร้อง เนี่ย อันนี้ก็เป็นจุดที่ผมชอบอีกหนึ่งจุดนะ จะเรียกปลาได้ดีเสียง ที่ใบ ไอ้หลิวปะทะกันแบบเนี้ย จะทำให้ เรียกความสนใจปลาได้ดีเหมือนกับเขียดร้องนั่นเอง นี่ครับโอ้โหเป็นรูป LOGUN เลยเพิงไฟครับ TSF ครับ ยอดตัวนี้เป็นตัวหมุนน้ำหมุนใบ หลิวเนี่ยครับให้ปะทะกัน ทำให้ตีฟอง เหยื่อตัวนี้เรียกปลาได้ดีแน่นอน ตัวเล็กดีครับชอบมากมาดูด้านในกันอย่ามาดูลูกหมุนด้านหน้า ลูกหมุนแบบนี้รุ่นเหยื่อกบยางรุ่นใหม่ๆจะลูกหมุนชี้ลงแบบนี้ก็ถูกต้องนะครับ เป็นการ โมให้เหยื่อขึ้นน้ำได้ไวครับตีลงไปจะขึ้นน้ำไวมากลาก กอไม่ต้องเร็ว มาเดี๋ยวถอดให้ดูด้านในกันเลยห้องเครื่อง รู้สึกว่าจะถอดง่ายนะ ถอดแค่นี้พอไหม ให้หมดเลย ออกมาหมดเลย มาดูห้องเครื่องกันก่อน โอ้มีหน้าน้ำหนักถึงได้8 กรัมครับ คือพันตะกั่วฟิวมาอย่างเยอะเลยฮะ เต็มหลอดเลยฮะถึงคอวงเลยนี่ครับ ก็เป็นตะกั่วฟิวพันแบบธรรมดานะ แต่เอาจริงๆแล้ว พอนำไปตกปลา ที่เท่าที่ผมลองมาก็ติดปลาได้ดี หลายค่ายที่พันแบบนี้นะก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้ปลาติดปลายากนะ ก็ติดปลาได้ดีเหมือนกัน ลูกหมุนก็ใช้วงเกลียวแบบนี้ ก็แข็งแรงทนทานเป็นตัว ห้องเครื่องมาตรฐานแล้วกันต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ มาดูตัว body กันครับ body เป็น ยางเหนียวไหมลองดู ยางเหนียวใช้ได้เลยนะ ยางเหนียวเลยครับ ไอ้ตรงรูที่จะร้อย ตาเบ็ดนี่ มองดูว่าจะใหญ่ๆไปหน่อยไหม เห็นมีนักตกปลาหลายท่านเอาไปรีวิวก็บอกว่าหลุดง่ายใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวก็จะมา แจ้งให้ทราบอีกทีว่ามันหลุดง่ายยังไง นี่ขอ รีวิวเปิดกล่องกันก่อนแล้วกัน ดีของเพิ่งได้มาครับ ตื่นเต้นครับ มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกัน ถอดง่ายใส่ยากครับ แต่ดู จากดูแล้วใหญ่ไหมมันก็ใหญ่นะ เดี๋ยวมาเปิดดูตัวสี เทาได้ครับ สีเทาก็สวยครับ นี่โห ชัดเจนครับ TSF ครับ เพิงไฟ ครับถ้าเบ็ดจริงๆก็เปิดเยอะนะ ครับก็ถือว่าทำมาได้ดีครับ รูดไปด้านหน้า มันคงแต่มันก็หลวมๆนะ ตรงรูท้ายอาจจะใหญ่ไปหรือเปล่าเดี๋ยวต้องผมไปทดสอบ เทสเราจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน รูห่วงด้านหน้าก็ใหญ่ดี หนาดี มันจะหลุดง่ายเหมือนที่ นักปลาหลายท่านพูดไหม ลองดูกัน ก็สุดยอดครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับเจ้าเหยื่อ LOGUN ของค่าย Thai Street Fishing ครับ ก็จะมีเขียว เทา ดำ ม่วง ก็แดงครับสวยๆทุกตัวเลย ครับเป็นเหยื่อที่น่าติดกระเป๋าไว้อีกหนึ่งแบรนด์ครับสำหรับค่าย ฝีมือคนไทยผมก็สนับสนุนทุกค่ายครับ ค่ายไหนค่ายไหนโดดค่ายไหนเด่นก็จะจับมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ ไปดูการทดสอบลงน้ำจริงกับเจ้า LOGUN รับชมกันเลยครับ วันนี้ก็จะเอาเจ้า LOGUN มา ตามหาปลาช่อนคลองครับ เป็นปลาช่อนคลองแหนแบบนี้คือสวยมากๆครับ จะเอา LOGUN มาตามหาดู จะเจอตัวไหมนี่เลือกสีดำมาครับ เป็นสีที่ชอบอันดับหนึ่งนะอันดับสองสีเทา ไปดูกัน ก็เป็นเหยื่ออีกหนึ่งค่ายที่ลุยแหน่ได้ดีเหมือนกันฮะ เป็นเหยื่อหัวแหลมแบบนี้ หมายแบบนี้ต้องเช็คทุกจุดแล้ว มีสิทธิ์ที่จะเจอตัว เสียงใบหลิวกระทบกัน เสียงดังฟังชัดดีฮะ เพิ่มการ สั่นของตัวเหยื่อในการยกไปคันเล็กน้อย ยกยกยกปล่อยยกปล่อยเป็นจังหวะ ก็หมดข้อครหาครับผมสำหรับเหยื่อ LOGUN ของค่าย Thai Street Fishing ก็เป็นเหยื่อที่ทำออกมาได้ดีครับผม ขึ้นน้ำไว ไม่ติดสวะง่าย แล้วก็ปลาน่าจะติดได้ดีด้วยครับ เพราะว่าตาเบ็ดมันถอยมาข้างหลังนิดนึง แต่การตรงช่วงนี้ก็ยังกันสวะได้ดี ด้านหน้านี่ท่านผู้สร้างหรือน้าตุ้มก็บอกแล้วว่าให้หมุนตรงนี้ให้ตรงนี่ผมหมุนมาครั้งเดียวนะ ลงหมายก็ยังไม่เบี้ยวเลย ก็จบไปครับ ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ บางทีใส่แพ็กเกจซองมาอาจจะเบี้ยวได้ แล้วก็มาปรับแต่งด้านหน้าให้ตรงก็ใช้ได้แล้วเนี่ย ไม่เบี้ยวเลยนะ ขึ้นน้ำไว แล้วก็ตีไกลน้ำหนักดี8 กรัมเนี่ย ใบหลิว2ใบนี่เคาะกันคลิกคลิกคลิกถ้าตีบนแหนนี่จะเหมือนกับกบร้องเลยนะ แบบกบเขียดร้องกิ๊ดกิ๊ดกิ๊ดเลยฮะ ก็เรียกปลาได้ดี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ น่าสนับสนุนครับสำหรับค่าย TSF ของนาตุ้ม Thai Street Fishing สุดยอดครับ